ตัวตนรักในน้ำใจของแกขอบคุณมากพี่
เรามานั่งอยู่นี่นะขอแสดงความรู้สึก โอเคนะผมขอบคุณมาวานมาก
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมใน
เดี๋ยวรอกินข้าว
อี พี ของน้ำหมูเรานะฮะ ทีนี้กลับมาเรื่องของเราอีกอันนี้ถึงไหนแล้ว
ถึงบำบัดและย้ายจากบางขวางเรื่องโต๊ะสนุกโดนมาบำบัด
บำบัดแล้วนะ
ปีห้าสอง
กลับมารอบนี้เป็นไงฮะการเปลี่ยนแปลงในการที่ตอนที่เราอยู่ตอนแรกกับที่เราไปทัวร์ที่เรือนจำอื่นกลับมาอีกรอบเป็นไงฮะเปลี่ยนแปลงไหม
มันก็ดูดีเพราะว่ามันอยู่ลึกกว่าเขาสุดเลยมันอยู่สุดซอยเลยอ่ะ
อ๋อในการเปลี่ยนแปลงเราก็เลยไม่ได้สัมผัสพวกแดนแดนที่แบบว่า
ไม่ได้สัมผัสแดนเล็กๆเลย
แดนเล็กๆเลยฮะ
เยี่ยมญาติก็ต้องส่วนตัวมีเวลาจำกัดแต่เราก็อยู่สบายดีนะเพราะว่าพอย้ายเข้าไปแดนสิบทั้งหมดต้องฟังน้าหมดทุกคนเพราะน้าจะต้องประกาศเคารพธงชาติ